เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่วัดปู่ทุ่งฝนที่มาตามแนวทางของปู่ทุ่งฝนกันต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วเลขปูจับคู่ว่าเขา แต่เลขวิ่งนี่มาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับท่านผู้ชม เลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่างกับเบิ่งลายมือของปูเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ส่วนเลขวิ่งนี่มาทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ9ขึ้นบน นี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ส่วนเลขวิ่งของปูเนี่ย9ขึ้นบน4ลงล่างปูให้เน้นที่4เพราะว่าของปูนี่เป็นบนล่างนะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่าง ส่วนจับคู่ก็มีตา09 29 39เลขออก19นะครับท่านผู้ชม มาตามแนวทางกันต่องวดด้วยครับท่านผู้ชมเด้อ กราบนมัสการครับปู
ครับผมกราบนมัสการครับผมเอามื้อนี้แอดเสียงบ่เต็มร้อยเด้อพี่น้องเพราะว่า
แหบเป็นหวัดว่ะ
ลมมันแห้งก็เลยพัดของคอ
เออแม่น
โอ้ล่มคักเนาะครับเนาะ
แห้งแห้ง
เอาพี่น้อง FC ครับผมเอามื้อนี้จะมาขอแนวทางหรือ
แห้ง
ขอโชคขอลาภหรือว่าตัวเด็ดตัวดีกับปูกัน ทุ่งฝนนะพี่น้องที่ครับผม ก็สิว่าปูกูแก้ว <laughs> ปูทุ่ง
บ่แม่นเลย
ไหลไปเรื่อยดิ
ฝน ครับผม อ่ะมาเบิ่งกันครับ
มันบ่เข้าเนาะเลขก็ได้
โอ้
ครับว่าเป็นหยังปู
โอ้ครับแต่ว่าเลขวิ่งแม่นเด้ครับ
มันก็มีรถที่เขาไม่ออก
มันแม่นอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่น
เบิ่งเลขวิ่งไหมเลขวิ่งคือแม่นล่ะ
แม่นอยู่แล้วแต่ตัวติดบ่ติดจักเม็ด
เลขวิ่งไหม
ถึงว่าเขาจับคู่ว่าเขาตะเล็กวิ่งยังบ่หลุดอยู่ก็ถือว่า
แต่ว่าเลขวิ่งนี่รู้สึกว่าเข้ามาตลอดเลยเนาะ
ครับผมเขาตลอดถือว่าใช้ได้อยู่ปู
ตลอดเด้ ให้ตัวหนึ่งเข้าสองตัวหนึ่งเข้าให้สองตัวเข้าสองตัวเด้
ครับที่หลักฐานปู
ครับ
คือว่าแม่นอยู่
ให้มางวดที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เสียดายนี่ครับ
ปูให้ว่าถึงปูให้
บ่ฮอด
09
009นะครับแต่มันออก19ต่อไปเลขวิ่งนะครับผมแต่ว่าปูเอาตัวปูเน้นหันกับ4แต่ว่าออกตัวที่เก้าแต่ว่าเลขวิ่งนี่เข้าตลอดทุกงวด
เลขวิ่ง
แต่ว่าปูจับคู่กับ ที่
เด้บนล่าง
มีเข้ามีอดออกก็พี่น้อง
กับมาทั้งบนทั้งล่าง
ทุกอย่างเป็นแนวทาง
โอ้มาทางล่างตัวเนี่ย
มาอันนี้ล่างกับมาซีเด้
โอ้ปู
นี่เด้ปูเขียนไว้บนล่างนี่เด้
โอ้ปูให้บนล่างเนาะ
ทุกอย่างเป็นแนวทาง
ครับผม ครับผมอ่ะมาเบิ่งกันงวดนี้
ครับ
ยังสิ
พี่น้อง
บ่แน่นอนจักอย่างดอกเนาะ
ครับผม
มันก็มีเข้ามีหลุด
แต่ธรรมดานะปูเนาะ แต่สำนักนี้
หลุดแหน่เข้าแหน่ก็บ่เป็นหยังก็ติดตามกันไปเรื่อย
ครับสำนักใหญ่ๆก็ยังหลุดดอกปู
ตามมันไปเรื่อย หลุดเบิดมันมีสำนักใหญ่ดอกพู้นสำนักใหญ่อยู่ทางกรุงเทพพู้น
กรุงเทพ
ก็ผม <laughs> อาเซียน
เออสู่บ่มีสำนักใหญ่จ้าอัน
เออ
ว่าเพียเซียนใหญ่ๆ
ครับ
อีหลีเออ
ปู
ครับสู่กรุงเทพบ่ได้ครับ
บ่มีคนเก่งจักคนดอก
ครับผม
ครับอยู่กรุงเทพใหญ่กว่า
สู้รัฐบาลบ่ได้ดอกสู้กองสลากบ่ได้ดอก
ครับผม
เราก็เฮ็ดเป็นแนวทางเพื่อเนาะเพื่อได้
ครับ
ประหยัดทุนต้นทุน คือว่าอีกอย่างหนึ่งซุมเพิ่นให้ตัวดับมันก็ดีอย่างหนึ่งเราพิจารณา
ครับ
เออเราว่าเรามักเราก็อย่าดับนำเพิ่น
ครับผม
เอาตัวนั้นไปใส่ก็คือจั่ง ให้มันก็มี ดับได้มันก็บ่อยู่ได้ถ้าเพิ่นสิออกมาเนาะเออ
ครับ <laughs> บ่อยู่หรอกครับ
เราเฮ็ดเป็นแนวทางว่าตัวนี้มาพอประหยัดต้นทุนซื่อ
ครับผม
ครับ
เอาไปพินิจพิจารณาเออ
พอลดต้นทุนลงเนาะปูเนาะ
มาบัดนี้ก็วันที่1กุมภาเนาะ
ครับที่1 กุมภาพันธ์ปู
กุมภา มันก็เข้าหลุดเบิดทุกคนนั่นล่ะ
ครับผม
กูก็สิบ่มีไผเก่งกว่าดอกไอ้คณิตศาสตร์มันธรรมดาเดะ
ครับ ก็อยากให้ถือทุกคนเนาะปูแต่ว่ามันไปตามสูตรนำก็เลย
เออ เพราะฉะนั้นเราก็
อ่า
คอยพินิจพิจารณาไป
ครับผม
บ่มีไผอยากให้ว่าให้เลขบ่อยากให้ถูกดอกอยากให้ เพิ่นก็อยากทุกสำนักเพิ่นให้ไปเพิ่นก็อยากให้ถูกเบิดทุกคน
ครับผมแมนปู
เพิ่นบ่ตั๋วดอก เพิ่นก็ให้ตามสูตรของเพิ่นเนาะ
ครับผมก็ให้ทุกสำนักคนบนตัวเพิ่นก็ให้
ทุกสำนักบ่ได้อิหยังแต่เพิ่นเฮ็ดมาจั่งใดจั่งซั้นก็ให้จั่งซั้น
อ่า ไปตาม ครับผม ครับพี่น้อง
แต่เพิ่นก็บ่ถือคือกันถ้าสูตรบ่เข้าเพิ่นก็บ่ถือคือกัน
ครับผม สูตรไม่เดินก็
เออ
เลขก็ไม่เข้า
มีเข้ามีหลุดเบิด
เอาวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะพี่น้องเด้อ
เราจะไป อย่ามันเป็นของ
เอา
<coughs> มันเป็นเกมกีฬาอย่าไปยึดติดหลาย
ครับ
เกมกีฬาตั่ว
แม่นปู
แม่นอยู่ครับ
เราบ่มีช่องทางสิไปหาช่วยเราก็เอาแต่ในนี่ล่ะ
ครับ
ได้มาก็ดีใจแม่นบ่ล่ะบ่คิดว่าทบทวนแล้วทางหลังเบิดเท่าใดดูคนเราก็ได้
ครับผม
แต่ว่าถูกนี่1,000 บาทโอ๊ยดีใจถูกได้หลายโอ้ดีใจว่าเลี้ยงหมู่เบิด2,000นั่นนะ
<laughs> ดีใจ
<laughs> ดีใจ
ดีใจแล้วครับ
อีหลีได้เงินเทวดาเนาะ
ครับ
เราก็ต้อง
ดีใจได้
เรายอมรับในตัวนั้นเดะยอมรับว่า เราถือว่าเรามีโชคนะ
ครับ
ครับผม
ได้หน่อยได้หลายก็ดีใจเงินเทวดา
แม่น แม่นถูกต้อง
ปูให้วิ่ง3 กับ 8
3 กับ 8
เอามาแล้วครับพี่น้อง
มานำกันได้บ่ปู่นี่
ได้คือกันแล้วแต่พินิจวิเคราะห์พิจารณาเอา
ได้คือกัน แต่ว่างวด ที่แล้วบ่มาเนาะ4กับ 9
มา มันส่วนมากก็มานำกันยากอยู่ดอก
โอ้มานำ
มานำกันยาก
มานำกันยากเดะ
กันยาก
แต่ว่ามันก็มาได้ มันเป็น
อืม
ครับ
บางเทื่อก็มานำกันกอดคอกันมาเลยนะ
ครับผม
โดนๆมันบ่ปู่
แม่นโดนๆมันแม่นว่าบ่มามาได้
ครับ
ถ้าเลขสิบ่มานำกันเราก็เบิ่ง บางเทื่อวิเคราะห์ไปไว้มาอย่าไปซื้อตอนบ่มานำกันเราก็พอสิรู้จักอยู่เดะ
ครับผม
แต่อย่าเชื่อหลาย
ครับ
ต้องเชื่อกองสลาก <laughs> ที่แน่ๆ
ครับปู นะปูจับคู่ให้ครับพี่น้อง
เลขติดเลขติด
อ๋อ เลขติด
เลขติด
นะเลขติด มี0 มี2มี4
02
เอาเขียนจ่อๆนี่ล่ะเอาติด
มี 5
ครับ
ครับผม
เลขติดครับ
เลขติดของปูนี่ถ้าจับคู่ในเขานะครับเนาะ เอาเลขวิ่งมาจับใส่เลขติดแล้วพี่น้องที่ครับผมอ่ะปูจะจับตัวไหน
ถ้า บ่ใส่ก็ได้ถ้าเราบ่มักนะเอา
ถ้าทำมาเนาะ
เลขวิ่งเรามักเลขวิ่งเราเอาเลขวิ่งไปใส่ทางอื่นก็ได้ถ้าบ่มักเลขวิ่ง
ครับผม
ตัวนี้ก็จับใส่กันโลด 4502 24 25 ก็ได้
ครับผม มาทำกันได้นะปูเนาะ
ก็ได้แล้วแต่
เออแต่ว่าเลขติดมานำกันได้เห็นบ่ปู่
ก็ได้เนาะ
อืม
เอาตั้งงวดนั่นเนี่ยมาทำกันเฉยนะ
ได้ มาได้ ห่าเทื่อเลขวิ่งบ่มาบัดแล่นมาซุมนี้เด้
งวดที่อยู่
งวดอัน6กับ9นั่นบ่
ครับ
ห่าเทื่อเลขวิ่งบ่มามันก็มาซุมนี้ก็มันก็มานำกันพุ่นเด้
ครับ
ถ้าเลขวิ่งหลุดห่าเทื่อนะ อันนี้มันเป็นสูตรที่ว่าเลขวิ่งนั่นล่ะตัวจุดของมันคือเลขวิ่ง แต่ที่นี่ถ้ามันบ่มามันก็แล่นรุดมาหาพี่หาเทื่อเลขวิ่งมาปัจจุบันบ่มาก็มีเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็สามารถว่าไปเบิ่งสำนักต่างๆนะเพิ่นมาตัวใดดังเด่นตัวใดเฮาจับใส่กันก็ได้
ครับผม
โอ
เฮามัก 3หรือมัก8หั่นนะ
้ครับ
ถ้าเพิ่นว่าดับเฮาก็อ่อนๆลงมาจักหน่อย
ครับ
แต่เฮาต้องเชื่อเจ้าของในส่วนมากเนาะเฮา
<laughs>
ครับแม่นปู
ต้องเชื่อเจ้าของเด้ อย่าไปเชื่อผู้อื่นหลายกว่าเจ้าของให้เชื่อเจ้าของ ถ้าเชื่อผู้อื่นมันก็ ผู้นั้นก็ว่ามา5ผู้นี้ก็ว่ามา8ผู้นี้มา0มา2ไปมาเจ้าของบ่มีเงินได้ซื้อเนาะมันหลายเด้
ครับเออครับลายระบาด
ครับผม
หลายไปแล้ว
แล้วจับจุดบ่ถึงเนาะปูเนาะ
ไป จับครับ
เฮาต้องมีความมั่นใจเจ้าของถือก็เอาบ่ถือก็แล้วไปให้อยู่จุดเดียวนั่นล่ะ
ครับผม ครับผม
เคยไปจังได๋เฮาเอาจังเอาจับคู่เนาะ
ครับผมจับคู่ 03นะครับ
ศูนย์สอง
02
เอาคืออีสันบ่แม่นได้นี่เอาหลายเทื่อได้นี่โอ้ มันบ่แม่นมันหลักจับหลักสูตรศูนย์อยู่เลยโอ้ยคือเป็นสันเขียนแหม
เขียนล่างอะไรปู
โอ้ยเนาะ มันบ่แม่นจักเทื่อเลยเขียน
ก็สั่นเก่าใบไม้ปู
เขียนจังได๋ผิดจังมันแปลกๆนะ
เอาใบไม้ปู
ไอ้เดี๋ยวนี้มันประสาทบ่ดีเนาะ
ครับผม <laughs> แต่ที่จริงเลขวิ่ง3กับ8 ปูเรียกว่าเอาศูนย์ดี
เอา ไหม
อืม
เอาไหม
เอาไหมปู
มันบ่ยากคือตั้งลงสีดอกเนาะ
ครับผม
บ่ยากดอก โอ้ย บ่ได้เขียนให้ไผคือกันคือประสาทเดี๋ยวนี้คือบ่ก็มันสับสนเฮ็ดหลายอย่างหลายแนว
ครับผมมันหลายอย่างนะปูเนาะ
หลายอย่างเราเฮ็ดมันก็เลย ปั่นป่วน เราสิเขียน5 6ก็ยังเป็น5อยู่เดะค่ะ
อ่ะเปลี่ยนใบไม้แล้วพี่น้องปูเขียน
6 6
ผิดกัน
ผิดเราก็แก้ใหม่
ครับแก้ใหม่ได้
กระดาษเพิ่นหลายอยู่ดอกเนาะ แอดมินเพิ่นเตรียมไว้หลายอยู่ดอก เขียนจักเทื่อก็ตัวเก่านั่นล่ะเนาะ
ครับผม ตัวเก่าละปูเพียงแค่
นั่นแหละ
จะเปลี่ยนจับคู่เท่านั้น
เขียนจักเทื่อก็ตัวเก่าตัวเก่าอยู่นั่นล่ะ
ครับผม
โค้งใดนี่โค้งสุดท้ายเนาะ
เอาโค้งสุดท้ายเลยปู
ของสุดท้ายแล้ว
เอาเทื่อเอาแล้วแล้วไปโลด
เอาที่เดียวแล้วจบแล้วนะปูเนาะ โค้งสุดท้ายไปได้ตัวพร้อมรถ เพราะว่าจะมีตัวเน้น
เอาแล้ว
ครับผม
แล้วไปซะ
ครับผม
จริงว่าเลขบ่งามนี่
มันก็ดัง มันก็กด
เลขบ่งาม
โอ้บ่ได้กด
มันก็งามแต่พอผู้มักคือว่าหรือวะ แต่เจ้าของเฮ็ดออกมาก็ว่าเลขบ่งามอยู่
ครับผม
บ่ค่อยบ่ทันมีตัวมักเด้
บ่มีตัวมากกว่าปู
เมืองยัง
อ่ะถ้าติดวิ่ง3ก็03 23 43นะครับผม
มันตัดมันตัด
เตรียม
3มันได้กัน
53ตัวนี้ตัวที่แอดมักเด้อพี่น้อง53
เออ
08 28นะครับผมถ้าติด8
ผิดบ่บ่ผิดแล้วเนาะ
ครับผม
8
เอาพี่น้อง เบิ่งเอาบัดนี้
เว้าพื้นให้มักบ่ทันอยากมักปานใดนะเลข
ปูว่านี่ตัวมักคุณปู ถ้าตามสูตรนี่ปู
มันไปตามสูตรเดะ
ไปตามสูตร
บ่ทัน
ไปตามสูตร
นี่
ได้มีมักเลยน่ะ
บ่ได้มักบ่ได้เน้นบ่ปู
บ่ทันได้เน้นมันบ่ทันมีมัก
บ่เน้นก็แสดงว่า FC ครับจะมีโค้งสุดท้าย
แต่ ว่าที่มักคือว่ามักแต่เลขวิ่ง
มัก
เลขจับคู่บ่ทันได้มักเลย
แต่ว่าเลขวิ่งนี่มักมันบ่ปู
โอ้เลขจับคู่ยังบ่มัก
เลขวิ่งนี่มั่นใจเนาะปูเนาะ
บ่ทันได้มั่นใจหยัง
ครับผม
ตัวนั้นเด้ปูตัว53บ่มักบ่ปู
แต่ ยังบ่ทันมัก
53 53
ปูยังมันมักคือตัว
ยังบ่ทันมัก
53 กับ08ไหมครับ
แต่ต้องรอ
ก็จักแล้วแต่ว่าหมู่เจ้าก็มักก็มักไปแต่ว่าทัน
บ่ล่ะปูอะ
บ่ทันได้มัก
วิ่ง3 กับ8ไหมปู
ก็แม่นอยู่แต่ว่าบ่ทันมักโตมันบ่มันเป็นเลขสูตรเฮ็ดขึ้นมาแล้วเจ้าของบ่ทันได้มักนะ
ครับผม
บ่ทันว่าสิมักตัวใดเลย
ครับ
เอายังบ่มีตัวเน้นเนาะปูเนาะ
ยังบ่มีตัวเด่นตัวมัก
ยังบ่มีตัวเน้นตัวมัก
ไอ้
เนาะ
แอดมิน FC เพิ่น
ครับผม
เลือกเอาซะตอนนี้
เรียกออกซะก่อนนะปูเนาะ
มัน บ่มีตัวมักเราก็เลยไปเน้นบ่ได้นะแต่ว่าก็
ครับผม
มักอยู่ดอกทั้งสองตัวเลขวิ่ง
เลขวิ่งที่ปูเพราะว่าเลข
ครับเลขวิ่งนี่ปูมักแต่เลขวิ่งเนาะแต่ว่าเลขจับคู่นี่บ่ปานใด
แม่น แต่บ่ทันบ่ให้ดอกแต่ถ้าสิ ถ้าให้ มันให้เน้นบ่ได้แต่ว่าถามว่ามักปานใดมักไปจั่งคือใส่ห้ากับใส่สี่นะ
อ๋อมักใส่
ครับผม
มั่นใจตัวนั้นเออ
5ใส่ 4โอ้ครับ
ใส่ห้าใส่สี่แม่น
มาติดหากับ 4กับ 3
โอ้ปูมักติด5 ติด 4
เออแปดก็มาจากมานี้จั่งซี้นะ
ครับผม
มันเป็นจั่งซี้
ประมาณนี้เนาะปูเนาะ
แม่น
ปูเขียนบทล่างนะครับ
บนล่าง
เดี๋ยว FC ก็คิดว่าให้ซื้อบนหรือล่าง
แม่น บนล่าง
อ่ะบอรอบนล่างนะพี่น้อง
บนล่าง
นะครับผม
กลับด้วย มันถ้าเราบ่ทันมักเราก็เน้นบ่ได้เนาะ
ครับผมแม่นปู ก็เน้นบ่ได้
เน้นบ่ได้
ถ้าเน้นไป เกิด
แม่น
บ่มักตัวเน้นมันบ่ออกก็ FC เพิ่นก็สิเสียใจเนาะปูเนาะ
อ่ะคุณน่ะ
แม่นคือ
เสียใจและเสียดาย
ก็ให้เพิ่นเลือกเอาซะ
ให้เพิ่นเรียกเอาตัวเนาะปูเนาะ
เพิ่นมักตัวใดก็ให้เพิ่นเลือกเอาตัวนั้น
เอาครับพี่น้อง FC ครับผม
เลือกกว่า
เอาปู่ทุ่งฝนเฮา ก็ให้มาต่องวดของวันที่1 กุมภาพันธ์ 2566บนล่างเด้อพี่น้องบนล่าง ปูให้วิ่ง3กับ8นะครับงวดนี้3กับ8ส่วนเลขติดของปูก็มี0มี2มี4มี5นะครับผมจับคู่ปูไว้จับคู่ให้0 3 2 3 4 3 5 3 0 8 2 8 4 8 5 2แต่ยังบ่ทันมีตัวเน้น
เดี๋ยว
ให้ FC เพิ่นเรียกเอาซะก่อนว่ามักตัวใด
มีตัวนี่หนึ่ง
ก็อย่า
ถ้าอย่างนั้นก็
ยัง
ลืมกลับตัวนำ
ครับผมกลับตัวไปกลับด้วยพี่น้อง
ห่วง
กลับด้วยนะครับผม
แต่ปูมั่นใจคือเลขวิ่ง
เอา ที่ไปหา
แต่
คือเลขวิ่งบ่เคยหลุด
ตัวติดนี่สองตัวนี้ก็เด่นแต่ว่าถามว่าตัวนี้บ่ทันมาดอกแต่ว่า ถ้านำสูตรเด้อตัว4 เด่นกว่า3เด้
ครับผม โอ้ครับผม้สี่เด่นก็สามครับปู
โอ
แต้มหลายกว่า3
ครับผม
ครับ
แต่เป็นหยังเอา3มาวิ่ง3มันอยู่จุดวิ่ง
ครับผมจุดวิ่งโอ้ครับผม
อันมันอยู่นอกกรอบแต่มันเด่น
ครับอ๋อครับ
มันชนหลายกว่าแต่ตัวนี้
ครับผม
ส่วนสูตรหน่อยแต่มันอยู่ในกรอบหน่อย
ครับผม
โอ้ครับ
กว่าตัวนี้ นั่นแหละ ปัญหามันก็เลยเอามาบ่ได้เพราะมันต้องเอาตัวนี้เป็นสูตร
ครับต้องเอาสามแม่นบ่ครับ
ครับผม
มันก็เลยถ้าสิวิ่งถ้าสิเด่นคือเด่นจังซี่นะจังซี่แม่นบ่
ครับผม
ครับ
จังซี่แต่มันก็เฮาเอาจะเอาตัววิ่งขึ้นมาคือ
ครับผม เอาพี่น้อง FC ครับผมแคปหน้าจอไว้
หลายงวดแล้วล่ะเขามาวิ่งก็ได้แต่ว่างวดนี้สิเป็นจังได๋เฮาบ่รู้จักเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็ถ้าเบิ่ง
ครับ
โค้งสุดถ้าเบิ่งพุ่นละ
ซึ่งงวดที่แล้ว
ครับ
มื้อวันที่
ครับ
ครับ
แต่ว่าภายหลังเขาทุกงวดบ่เคยหลุดเนาะครับเนาะเลขวิ่ง
1 จังได้บาย นี่วิ่ง
ครับ
ช่วงหลังมานี่แต่ว่าต่อไปก็บ่รู้จัก
แต่ว่าครับแต่ว่าภายหน้าคืองวดที่มานี่บ่รู้ครับ
ไล่ย้อนหลังนี่แม่นอีหลี
ครับ
ครับ
มันก็
ผม
แม่นอีหลีถ้าเบิ่งย้อนหลังก็ได้
อืม ครับแม่นอยู่ครับ
ครับ
มา
เบิ่งย้อนหลังอะไรเลขวิ่งปูบ่เคยหลุด
เข้ามาตลอดอยู่แต่ว่าประกบบ่อันนี้แต่
เอา แน่นครับผมเอาพี่น้อง FC ครับผมแคปหน้าจอไว้
ประกบบ่แม่น
วันที่แล้วปูก็ให้วิ่ง4กับ9มาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ปูให้วิ่ง3กับ 8ครับผมเอาไปหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้คนละใบสองใบสักก่อน
3กับ8
เดี๋ยวแอดจะมา แวะมาหาโค้งสุดท้ายกันอีกรอบหนึ่งก่อนหวยออกจากมือสองมือประมาณนี้
แล้วก็มาจ่อๆมาจ่อๆพุ่นละ
นะครับผมมาจ่อๆเนาะ
ครับ
ใกล้ๆเลขออกพุ่นละ
ปูเนาะ ก่อนหวยออก1 วันหรือ2วันประมาณนี้
จ่อๆ
ปูจะมีตัวเน้นให้สำหรับมื้อนี้เอาไปเต็มซะก่อน นะครับให้ FC เพิ่นเลือกเอาสุดท้ายท้ายคลิปนี้ขอกราบนมัสการปูครับผม เอาปูไม่หยังที่ฝาก FC บ่ครับผม
เออนั่นได้ปูอัน
ฮะ
ฝากกัน FC แน่อันนี่แม่กำแพงปูนี่แม่
อ๋อก็ไอ้กำแพงก็สำเร็จไปแล้วจุดหนึ่งแต่ก็มันก็บ่ทันแล้วดอกก็ อยากถ้ามีปัจจัยก็อยากมาสร้างต่ออีกทางหน้ามันบ่สุดเดะ
ครับผม
เพราะว่ามันไอ้มีงบส่ำนั้นก็เลยเฮ็ดสั้นๆไปก็มีจุดหนึ่ง
อืมเฮ็ดซำนี้
แต่ว่าจุดนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากเฮ็ดถ้ามีเงินไปเฮ็ดอยู่แต่ว่า เดือนหน้าก็ว่าสิหาเงินมาเฮ็ดกำแพงบ่ไอ้บ่นั่นกุฏิแบบหลังโมเดิร์นนะมัน
ครับผม
ครับ
อาศัยว่าประหยัดจักหน่อยมันถูก
ประหยัดบ่เปลียงเนาะครับเนาะ
ประหยัดบ่เปลือง
โอ้
จึงยังคืออยากเฮ็ดกุฏิมันบ่มีบ่อนที่พระสิมาอยู่เณรสิมาอยู่
ครับผม
ครับ
เพิ่นก็เลยบ่ได้อยู่
อืม
เฮ็ดสำรองไว้นะ
ขาดขาดขาดกุดเนาะครับเนาะ
ก็ได้ ตัวสำคัญ
ขาดกุฏิ
ขาดกุด
ตัวสำคัญที่สุดนี่คือกุฏิเนาะปูเนาะ
แม่น
อันเพราะว่าอันที่มอมอยู่นี่เขาเอิ้นอีหยังก่อนล่ะ
ก็กุฏิคือกัน
กุฏิอยู่แต่มันเป็นแบบสำเร็จย่อมาเนาะครับเนาะ
ตอนนั้น
อันอยากได้แบบมาตรฐานเนาะครับเนาะ ได้แบบมาตรฐาน
บ่แบบเฮ็ดกับปี
ครับผม
ก็บ่เอาแบบมันแพงดอก แต่ว่าอยู่ตั้งงบไว้เฮ็ดจักสองห้องก็ไปเป็นโมเดิร์นจัก5-6หมื่นถ้าเฮ็ดเอาเองเราบ่จ้างช่างนะ
ครับ ครับผม
โอ้เฮ็ดเอง
ถ้าจ้างช่างก็สิ รายค่าช่างมันก็ทบครึ่ง
ครับผม
เนาะ
ครับ
เฮ็ดเองมันก็สิประหยัดไปอีกเนาะเราก็เฮ็ดตามเงินเรานั่นล่ะวะ
เอา ครับพี่น้อง FC ครับผม
เฮ็ด
แต่ตอนนี้เดือดร้อนที่สุดก็คือกุฏิเด้อเพราะว่าอีกจักหน่อยก็สิเข้าหน้าฝนแล้ว
ใกล้เข้าพรรษา
ก็จะลำบากกันนะครับผม
พระเณรเพิ่นอยากมาอยู่ก็บ่มี
ก็จะเข้าพรรษากันแล้วพี่น้อง
อ๋อ
FC ซอยปูเด้อพี่น้องซอยปูแน่ อ่า
พระเณรอยากมาอยู่บ่มีกุฏิอยู่
บ่มีกุฏิสำคัญที่สุดคือกุฏิส่วนกำแพงนั่นก็เฮ็ดไปเรื่อยคือเก่า
แล้ว
แต่ว่าปู่สิสร้างกุฏิก่อนคนละจักบาทแล้วแต่ศรัทธาหรือจะเป็นเจ้าภาพคนเดียวได้ก็ได้นะครับผมให้แวะมาที่วัดก็ได้
ถามว่าให้เลขบ่ถือเสียบ่แม่นก็แล้วแต่ศรัทธาบอกกล่าวบุญไปซื่อ
ครับผม
ครับครับ
ก้าวบุญรัศทานะครับผมคนที่จะใส่อาจจะสร้างบุญสร้างบารมีนี่บ่เกี่ยวกับถือเลขบ่ถือเลขไปสินะ
บอกบุญไปซื่อ
แม่นอยู่แม่นอยู่ครับสายบุญเพิ่นเนาะ
นะครับผม อ่ะนี่ปูกับฝากไว้ทำนี้เด้อพี่น้องที่ครับผม
ทำได้มันก็สิได้แหละแม่เนาะ
ครับผม
ครับ
ทำได้ก็สิได้ เราเฮ็ดบุญก่อนเราค่อยเอา
ครับผม
สร้างไปก่อนสร้างบุญสร้างบารมีเจ้าของก่อนไป
ครับโอเคครับผม
ฮอดเวลาก็ได้คือเก่าหั้นล่ะ